คุณกำลังดูรูปรถที่คุณเพิ่งซื้อมาราคาแพงลิบลิ่ว ทำไมต้องดูแต่รูปล่ะ เพราะรถยังมาไม่ถึง แต่คุณคงนึกภาพออกแล้วว่า ลัมโบร์กินีของคุณจะกลืนกินระยะทางหลายไมล์บนทางหลวงระหว่างรัฐได้อย่างไร ทีนี้กลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง รถของคุณไม่มีวันส่งไปถึง เพราะมันจมลงสู่ก้นมหาสมุทรแอตแลนติก แต่ก่อนหน้านั้นมันถูกเผาเป็นเถ้าถ่านไปแล้วฟังดูขัดแย้งกัน ฉันรู้ แต่นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 กับบริษัทขนส่งสัญชาติญี่ปุ่นชื่อ MOL จากนั้นอุบัติเหตุอันน่าเศร้าก็ทำให้รถยนต์กว่า 4,000 คันต้องสูญสิ้นไปในคราวเดียว เรือบรรทุกสินค้า Felicity Ace กำลังบรรทุกยานพาหนะหลายพันคันจากเยอรมนีไปยังสหรัฐอเมริกา แต่ขณะแล่นผ่านใกล้หมู่เกาะอโซเรส เรือก็เกิดเพลิงไหม้ สาเหตุน่าจะเกิดจากแบตเตอรี่ลิเธียมในรถยนต์ไฟฟ้าที่ชำรุดเสียหาย และแล้วก็ไม่มีอะไรหยุดยั้งได้ ลูกเรือทั้งหมดต้องอพยพ และตัวเรือเองก็ลุกไหม้อย่างควบคุมไม่ได้เป็นเวลา1สัปดาห์ จากนั้นผู้คนก็ต้องเผชิญกับความท้าทายต่อไป จะเคลื่อนย้ายเรือขนาดเท่านี้ได้อย่างไรหลังจากความเสียหายมหาศาลเช่นนี้ ทีมกู้ภัยใช้เวลาอีก1สัปดาห์เพื่อหาคำตอบ ซึ่งพวกเขาไม่จำเป็นต้องกังวลอีกต่อไป ในวันที่1มีนาคม เรือก็พลิกคว่ำและจมลงสู่ก้นมหาสมุทรอย่างกระทันหัน เห็นได้ชัดว่าสินค้าล้ำค่าของเรือจมลงไปพร้อมกับมัน และคำว่าล้ำค่าในที่นี้หมายถึงรถยนต์มูลค่ากว่า 13,900 ล้านบาท ซึ่งรวมถึงรถ Lamborghini Huracan 20 คัน รถเบนลี่ 190 คัน และรถปอร์เช่ 1,117 คัน ส่วนตัวเรือเองนั้นมีมูลค่าสูงถึง 780 ล้านบาท ถือเป็นการขาดทุนมหาศาลสำหรับ MOL ในทางกลับกัน บริษัทมีมูลค่าถึง 380,000 ล้านบาท ดังนั้นพวกเขาจึงฟื้นตัวได้ ตอนนี้รถหรูทั้งหมดกำลังจมอยู่ใต้น้ำอย่างสงบ ปลาในบริเวณนั้นคงดีใจมากที่ได้รถ Lamborghini ใหม่ พวกมันแค่ต้องหาวิธีเหยียบคันเร่งเท่านั้น ขอฉันพาคุณไปดูของแพงอีกชิ้นหนึ่งที่สุดท้ายก็เกยตื้นอยู่ก้นมหาสมุทรเพราะอุบัติเหตุอันน่าเศร้า มันคือเรือใบคาตามารันขนาด 14 เมตร ชื่อแคโรไลนาไวกิ้ง มันถูกทิ้งไว้โดยลูกเรือหลังจากเกิดการรั่วไหลครั้งใหญ่บนเรือ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงปลายปี 2024 ลูกเรือของเรือคาตามารันเลโอพาร์ด 45 สัญชาติสวีเดนรายงานว่ามีน้ำไหลเข้ามา ระบบไฟฟ้าของพวกเขาก็ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงเช่นกัน ในไม่ช้าลูกเรือก็พบว่าการรั่วไหลนั้นมาจากห้องเครื่องยนต์ด้านขวา มันแย่มาก น้ำกำลังเข้ามาทางหางเสือ และกำลังท่วมเรืออย่างรวดเร็ว ดังนั้นกัปตันจึงโทรแจ้งเหตุฉุกเฉิน และหลังจากพูดคุยกับ MRCC ของกาบูเวดี เขาจึงตัดสินใจมุ่งหน้าไปยังหมู่เกาะกาบูเวดี ซึ่งจุดหมายปลายทางนี้อยู่ห่างออกไปประมาณ 555 กิโลเมตร พวกเขากำลังแล่นทวนลมโดยใช้เครื่องยนต์เพียงเครื่องเดียว น่าเสียดายที่มันไม่ได้แก้ปัญหา เรือยอชต์ลำอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงอีก 2-3 ลำเปลี่ยนเส้นทางเพื่อเสนอความช่วยเหลือ และปรากฏว่าลูกเรือต้องการความช่วยเหลือจริงๆ หลายชั่วโมงต่อมาระบบไฟฟ้าของเรือใบ2ลำก็ดับลงโดยสิ้นเชิง กัปตันต้องเปลี่ยนเส้นทางมุ่งหน้าไปยังเรือยอชต์ที่อยู่ใกล้ๆ คือเรือซินเดอเรโม ซึ่งสามารถรีบเข้ามาช่วยเหลือได้ ในช่วงบ่ายหลังจากตระหนักว่าสถานการณ์จะไม่ดีขึ้น ลูกเรือ 5 คนจึงตัดสินใจละทิ้งเรือและย้ายไปที่เรือซินเดอเรโมส่วนเรือลำนั้นถูกทิ้งไว้กลางมหาสมุทรและกำลังถูกน้ำท่วม อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่คาดคิดว่าคุณจะพบใต้น้ำได้นั้นได้ถูกวางแผนไว้แล้ว แอตแลนตาได้ค้นพบวิธีเจ๋งๆในการนำรถไฟใต้ดินเก่ากลับมาใช้ใหม่ แทนที่จะทิ้งไปเฉยๆ พวกเขากลับนำรถไฟใต้ดินเหล่านั้นจมลงไปในมหาสมุทรแอตแลนติก และสร้างแนวปะการังเทียม กลายเป็นคอนโดใต้น้ำสำหรับสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเล ประเด็นก็คือรัฐจอร์เจียได้ดำเนินการสร้างแนวปะการังเทียมมานานกว่า 40 ปีแล้ว พวกเขาได้จมสิ่งของต่างๆ เช่น เรือเก่า เรือลากจูง คอนกรีต และสิ่งของอื่นๆอีกมากมาย เพื่อให้ปลาและสัตว์ทะเลอื่นๆมีที่อยู่อาศัย ปกติแล้วพื้นมหาสมุทรตามแนวชายฝั่งของจอร์เจียจะเต็มไปด้วยทรายและเปลือกหอย จึงแทบไม่มีปลาให้หลบซ่อนหรือเจริญเติบโตเลย นั่นคือเหตุผลที่การสร้างระบบนิเวศขนาดเล็กที่ปลาสามารถหาที่หลบภัย วางไข่และใช้ชีวิตของตัวเองจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง วันหนึ่ง พวกเขาตัดสินใจนำรถไฟใต้ดินเก่าของแอตแลนตาบางส่วนมารวมไว้ด้วยกัน รถเหล่านั้นถูกปลดประจำการและพร้อมสำหรับการกำจัด ทางเมืองจึงร่วมมือกับหน่วยงานทรัพยากรชายฝั่งของจอร์เจียและมาธาซึ่งเป็นหน่วยงานขนส่งและเปลี่ยนรถไฟใต้ดินเหล่านั้นเป็นวัสดุก่อสร้างแนวปะการัง พวกเขาต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่ารถปลอดภัยก่อน จึงได้กำจัดวัสดุอันตรายและสารปนเปื้อนทั้งหมดออก จากนั้นพวกเขาจึงเลือกจุดอย่างระมัดระวัง ห่างจากชายฝั่งประมาณ 37 กิโลเมตร เรียกว่า L Reef จากนั้นรถถูกบรรทุกขึ้นเรือลากจูงและนำส่งไปยังจุดหมายปลายทาง ปัจจุบันรถจอดอยู่ใต้น้ำลึกประมาณ 18 เมตร ในอนาคตพวกเขาจะเพิ่มรถไฟใต้ดินอีก 6 ตู้ให้กับแนวปะการัง เอาล่ะ มาลองดูที่อื่นกันบ้างดีกว่า นี่มันก็รกร้างเหมือนกันแต่ไม่ได้อยู่ใต้น้ำ เคยได้ยินเรื่องซาลาเดอูยูนีในโบลิเวียไหม นั่นคือทะเลเกลือที่ดูเหมือนจะทอดยาวไปไม่มีที่สิ้นสุด แม้แต่โรงแรมที่สร้างจากเกลือทั้งหมดก็ยังมี ดินแดนแห่งนี้ก็ค่อนข้างโดดเดี่ยว ไม่มีผู้คน ไม่มีรถยนต์ มีเพียงเกลือสีขาวมากมายไม่รู้จบ และแล้วปัง คุณก็เห็นสุสานรถไฟ เซเมเทริโอเดเทรเนส จริงๆแล้วเป็นเพียงรถไฟเก่าๆไม่กี่ขบวน ส่วนใหญ่มาจากช่วงต้นทศวรรษ 1900 ในเวลานั้นรถไฟเหล่านี้นำเข้ามาจากอังกฤษ ในตอนนั้นพวกเขากำลังวางแผนที่จะเปลี่ยนอูยูนีให้กลายเป็นศูนย์กลางรถไฟขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อเมืองต่างๆ แต่มีหลายสิ่งผิดพลาด และความฝันเกี่ยวกับสถานีรถไฟก็ถูกลืมเลือนไป ทุกวันนี้รถไฟดูโทรมมาก พวกมันถูกปกคลุมไปด้วยเกลือจนดูเหมือนอยู่ที่นั่นมาหลายศตวรรษ พวกมันเป็นสนิม หัก และผุพังโดยสิ้นเชิง คุณสามารถสำรวจตู้รถไฟกว่า 100 ตู้ ซึ่งแต่ละตู้ก็แตกต่างกันไป บางตู้ก็พัง บางตู้ก็มีกราฟฟิตี้เต็มไปหมด ยิ่งเพิ่มบรรยากาศความทรุดโทรมเข้าไปอีก สิ่งถูกทิ้งร้างถัดไปในรายการของเราได้รับการบูรณะแล้ว เคยได้ยินเรื่อง The American Dream หรือรถลิมูซีนที่ยาวที่สุดในโลกไหม มันเป็นรถยาว 30 เมตร มีลานจอดเฮลิคอปเตอร์อยู่บนหลังคา มันคือคาดิแลกแต่ไม่ใช่รถธรรมดา ลองนึกภาพรถลิมูซีนกับเรือสำราญที่มีลูกกันดูสิ นั่นแหละคือ The American Dream สำหรับคุณ ซึ่งรถคันนี้ก็หนักมากด้วย นั่นคือประมาณ 11,340 กิโลกรัม และมันก็พังยับเยินก่อนที่มีใครคิดจะชุบชีวิตมันขึ้นมาใหม่ มันจอดทิ้งร้างอยู่ที่นิวยอร์กผุพังไปหมดแล้ว บางคนพยายามซ่อนมันที่ออโตเซียม แต่ไม่สำเร็จ พวกเขาจึงพยายามลากมันไปที่พิพิธภัณฑ์รถยนต์เดเซอร์แลนด์พาร์คเพื่อถ่ายรูปอีกครั้ง แต่การเดินทางไม่ราบรื่นเลย ฝากระโปรงหลุดหายไประหว่างทางและหายไปตลอดกาล แต่พวกเขาก็ยังสามารถขนมันลงมาในสภาพเป็นชิ้นๆได้ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ไมเคิล ดีเซอร์ เจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์ และไมเคิล แมนนิงจากออโตเซียม ทุ่มสุดตัวเพื่อนำรถคันนี้กลับมา พวกเขาสับรถคาดิแลกอีก 3 คันเพื่อหาชิ้นส่วนใหม่ เช่น หนังใหม่ ไวนิลใหม่ และพรมใหม่ พวกเขาถึงขั้นเปลี่ยนเครื่องยนต์ ทุกอย่างพังพินาศจนต้องสร้างใหม่ ดูสิ เดิมทีรถลีมูซีนคันนี้มีคาดิแลก 6 คันติดอยู่ด้วย และคนที่ออกแบบมันก็คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังรถยนต์อย่างคิดจาก Knight Rider และ เดโลรีนจาก Back to the Future ครั้งหนึ่งรถ The American Dream เคยมีเครื่องยนต์ 2 เครื่อง ทีวี โทรศัพท์ อ่างจากุซซี่ เตียงน้ำ และสระว่ายน้ำพร้อมแท่นกระโดด แถมยังมีฟังก์ชันหมุนเพื่อให้เลี้ยวได้ด้วย แต่ฉันไม่แน่ใจว่าฟีเจอร์นี้ยังมีอยู่หลังจากการบูรณะหรือไม่ ตอนนี้รถลิมูซีนคันนี้พร้อมใช้งานแล้ว แต่ในขณะเดียวกันคุณไม่สามารถขับมันไปรอบๆเหมือนรถทั่วไปได้ มันยาวมาก แถมยังเลี้ยวแทบไม่ได้ ถ้าติดก็โชคดีที่เอามันออกมาได้ ถึงอย่างนั้นก็จุคนได้ตั้ง 75 คน แถมยังมีสระว่ายน้ำอยู่ด้านหลังด้วย ภายในยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็สุดยอดไปเลย